โอ้ดีใจมากครับ ก็ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ มันดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ จะดูกับแฟนก็ได้ดูกับครอบครัวก็ได้ดูกับเพื่อนก็ได้ครับเราก็หวังว่า จะทำให้ คนไทยมีความสุขนะครับ จากงานชิ้นนี้ครับ
แต่ถ้าไม่มีแฟนทำไง
ไม่มีแฟนก็ชวนเพื่อนมา ครับ
แล้วโตโน่ล่ะคะมาไหมคะ
มานะครับ มาครับมา
มาหรอ
มาครับ
มาให้กำลังใจ
ใช่ครับมากันเยอะเลยครับ
ว่า
เป็นสาย support กันตลอดเลยใช่ไหมคะ
มา
คือแบบว่าสายแบบให้กำลังใจกัน
ก็ เป็นกำลังใจที่ดีมากครับณิชาคอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ งานก็หนักครับ งานหนักทั้งสองคนก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
อย่างเรื่องนี้เราก็เล่าให้เขาฟังตลอดนะคะเรื่องของการถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็อุตส่าห์มา เหมือนกับเขาจะ รู้สึกเขาชอบภาษาอีสานนะ
เอาเหรอ
อย่างเวลาเราปล่อยเพลงอีสานหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะชอบอ่ะ จะชอบเป็นพิเศษ
เขาให้เราพูดด้วยไหมคะด้วย
ไม่ไม่ไม่ครับหมายถึงว่าแบบชอบฟังเราร้องเพลงเป็นสำเนียงอีสานอะไรเงี้ย
เขาเคยมาพูดกับเราแบบเฮ้ยเหมือนแซวเราแบบสำเนียงอีสานอะไร
ไม่ไม่อ๋อมีเหมือนกันนะเคยครับแต่นานๆที่ครับ
มีสอน
ทำยังไม่ค่อยเหมือนหรอกครับ
สอนไหมคะ
แต่ก็มีบ้างที่ผมทำเป็นสำเนียงเหนือแต่ผมก็ทำไม่เหมือนกันล้อกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีสอนไหมคะบอกภาษาอีสาน
มีบ้างครับที่เขามาถามอาจจะต้องไปแบบ ไปเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ซ้อมเป็นสะใภ้อีสาน
โอ้ยบ่ยังบ่แม่นหรอกครับผม
ว้าว
<laughs>
ทำไมโตโน่
ทำไมต้องนอกเขิน
เออ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
อ่า
คริสต์มาสที่ผ่านมาเห็นแบบแลกของขวัญกันแบบน่ารัก
ครับก็มีจับกันหลายคนแล้วก็มีแลกส่วนตัวกันด้วยครับ ครับ
ได้อะไรจากณิชา
เครื่องกรองอากาศ
แบบพกพา
อากาศไม่ดี
เครื่องกรองอากาศในรถยนต์ครับ
ด้วยความห่วงใยไหมคะ
โอ้ดีใจนะครับเพราะว่าผมเองก็รถผมมันเป็นรถเก่าครับแล้วก็ บางทีกระจกอาจจะปิดไม่สนิท อ่ะพวกควันไอเสียจากเวลารถติดอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเข้ามาได้นะครับมี ของขวัญของน้องเขาก็น่าจะช่วยให้เราหายใจได้สบายขึ้น
รถคันที่เอาไปซ่อมมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับรถเก่าคันนั้นแหละครับที่ทำให้คุณแม่
คิดว่าเขาสังเกตเรานานไหมคะว่าเราจะซื้อแลกอันนี้เป็นให้ของขวัญ
ผมไม่รู้เลยครับก็เซอร์ไพรส์เมื่อวานเลยครับ
แต่ก็ถูกใจเราอยู่ใช่ไหม
ถูกใจครับเพราะว่าสีมันก็สีเดียวกับรถด้วยครับเป็นแบบเก่าๆเหมือนกัน
ดูเขาพยายามในการแบบว่าจะทำให้มันแบบ mood and tone ในรถมันคล้ายคลึงกัน
ครับ ก็เขาเก่งทางด้านแฟชั่นอยู่แล้วครับ
แล้วอย่างพี่โน่ให้อะไรน้องอะคะ
เป็นปฏิทินโบราณ เป็นแบบ เป็นเครื่องทองเหลืองโบราณ
เครื่องทองเหลือง
ของเก่า
ทำไมถึงเลือกอันนี้
ผมว่ามันสวยดีครับแล้วก็มัน หาที่ไหนไม่ได้ครับก็เลยนึกถึงเขาก็เลยเอามาจับฉลากครับ
คิดถึงเขา
แล้วตอนน้องเห็นน้องยังไงคะ
ตอนแรกเขาก็งงนะครับว่ามันคืออะไรแล้วเราก็ไปแบบทำให้ดูว่ามันใช้งานยังไง
มันใช้ได้อยู่
ใช้งานได้อยู่ครับแต่ว่าต้องเป็นแมนนวลนะเป็นแบบเอามือไปปรับเอาอะไรเงี้ย
มันก็เหมือนกับคุณค่าทางใจ
ครับ
นี้ปีใหม่มีแผนไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
ปีใหม่ตั้งใจว่า ช่วงวันที่30 31กับ1อ่ะผมไม่มีงานครับก็ล็อกเอาไว้ว่า3วันเนี้ยจะพา คุณแม่ ไปทานข้าว ทุกวันนะครับเป็นแบบที่ที่แม่อยากไปครับจะพาไปทั้ง3วันเลยก่อนที่วันที่2จะกลับมาทำงาน
คือเราล็อกไว้เลยใช่ไหมว่าเราจะไม่รับงานช่วงปีใหม่
ครับ ครับ
เป็นเพราะอะไรเพราะปกติปีใหม่มันจะเป็นอะไรที่ดุเดือดมากเลยอะ
ผมว่าการทำงานผมก็ดีครับก็มันครับแต่ว่า ครอบครัวก็สำคัญเหมือนกันครับแล้ว ตอนนี้ ผมก็ทำงานหนักมา หลายปีครับ ดังนั้น ผมอยากพาคุณแม่ไปในหลายๆที่ในตอนที่ท่านแบบ ยังมีแรงยังแบบเดินได้สะดวกนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่เลือกเรียบร้อยแล้วไหมคะ3 วัน
เลือกแล้วครับล็อกไว้หมดแล้วครับว่า 3วันนี้จะเป็นที่ไหนบ้าง
เยอะไหมคะสถานที่
ก็ที่ละวันครับ ใช่ครับ
นอกจากพากินข้าวก็เป็นป่าด้วยป่ะคะ
อะไรนะครับ
ต้องเป็นป่าด้วยไหมป่าเปย์สายเปย์ให้คุณแม่ด้วยไหม3
ป่า เปเป
วัน
ก็ ดูแลครับเรา ก็คุณแม่เรา
ของขวัญที่ซื้อให้แม่รถมีป่ะคะ
เปล่านะครับของขวัญของคุณแม่ก็จะเป็นอย่างอื่นครับแต่รถอันเนี้ยเราชอบด้วยแล้วก็
เป็นรถครอบครัว
เป็นรถที่คุณพ่อชอบ รถในฝันคุณพ่อ
ก็คือความตั้งใจของพี่โน่ที่อยากจะให้คุณแม่อยู่แล้ว
ใช่อยากให้แม่เห็นนะครับว่าพอเอามาทำใหม่แล้วมันสวยแบบไหนแล้วก็มันมี สำหรับผมมันก็มีคุณค่าทางจิตใจด้วยครับ กว่าจะทำเสร็จ2 ปีนะครับเพราะว่าต้อง เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเก่าหมดแล้วทุกอย่างพังหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็น ยางเป็นล้อกระจกสี ทุกอย่างต้องทำใหม่หมด ก็ต้องขอบคุณ ทีมช่างแล้วก็เพื่อนๆครับที่แบบช่วยกันระดมความคิดแล้วก็ฝีมือทำให้มัน กลับมาใช้งานได้
วันที่เอามาเซอร์ไพรส์คุณแม่นี่คือ
แม่ยิ้ม
คุณแม่กรี๊ดเลยนะ
ครับชื่นใจนะครับตอนแรกก็เสียวครับเพราะว่าแม่อยากให้ได้รถใหม่
อ่ะ
ครับแม่อยากให้ซื้อรถใหม่ครับ
อ่า
แล้วคันนี้มันก็ ราคามันก็สูงกว่ารถใหม่ แต่เรามีความรู้สึกว่าเรา อย่างที่บอกมันมีคุณค่าทางจิตใจ
ซ่อมไปเยอะไหมคะหมดค่าซ่อมเยอะ
ไม่ต้องรู้หรอกครับ ครับ
ประมาณ
ก็ประมาณหนึ่งแพงกว่ารถใหม่
ประมาณนึงครับประมาณนึงเลยล่ะครับ
ขอบคุณพี่โน่ค่
ครับขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ตนิดนึงพี่โน่จ๋า
ะ